เสียงเพลงพี่น้องเออฮะ
มาไป
สาวหน่อยมาไป อ่านี่มีพ่อการชัย พ่อการชัยมาแล้ว นี่หมอลำ อ่าแล้วเป็นหมอลำได้นี่ แมน
บ่แม่นจังซี่คือแม่ติดตามอยู่ตลอด
<laughs> เออ
วังหันบ้านน้องบ้านคือเนาะ บอกเลขถือแม่ก็ซื้อ กำชัยเอ้ย <laughs> นี่ล่ะแม่ติดตามตลอดเด้อลูกเด้อ
ปาดล้อมหัวไปก็มีพุ่นนะ มื้อนี้ศาสตร์หลายคักเด้อ มื้อนี้ศาสตร์มันเป็นงานฟรีด้วยแหละ แต่ว่าถึงแม้ว่าเป็นงานฟรีก็ก็เขาเจ้าก็มากันหลายนะคะ นี่เวทีเริ่มเริ่มแบบ เริ่มตั้งแล้ว โอ้ยเฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้คือดีแท้ เพิ่นเฮ็ดเป็นบล็อกไว้พร้อม นี่เป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ อันนี้ ป๊าดห้ามย้ายอำเภอซำสูง เพิ่นคือเฮ็ดไว้ดีแท้ ห้ามย้ายเฮ็ดเป็นหมู่เป็นหมู่ไว้เฮ็ดเป็นตารางไว้ เป็นตารางไว้ โอ้สุดยอดมาก อันนี้เป็นคอก อันนี้เฮ็ดเป็นคอกไว้ เสียใจ น้องพี พี่ภูก้อนเมฆหมู่สาม โอ้ย เปิดอันหนึ่งหรืออันหนึ่ง อันนี้เราทำคอกใส่ใหม่นะคะ ก็คือ หามรอดเลยปะเนี่ย เป็นเหล็ก ตีเหล็กใส่เลยหลอดปะได้ มาแล้ว สาดเต็ม ทะเลสาด อันนี้แม่เรามานั่งทาแล้ว วันนี้งานฟรีนะคะ งานฟรีอยู่ที่อำเภอที่ว่าการอำเภอซำสูง ทีมงานกำลังเร่ง อันนั้นสาวเบียร์สิงห์เหรอ หรือเขาใส่เฉยๆ
เสื้อซ้ำสูง
<laughs> เบียร์สิงห์
ถ้าเป็นตาเบียร์สิงก็ซื้อมั้ง
เหมือนเลยนะ เหมือนเหมือน ใช่ เหมือนสาวเบียร์สิงห์อะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็นอลังการอยู่นะ แบบว่าพื้นหลังเป็นต้นไม้เนาะ มันเป็นคือภาพหลอกไหมพ่อ
แล้วอยู่คำชะโนด
<laughs> ทางเขาทางเขาสิอยู่พุ่น
ไหน
บ่ ทางเข้าฝั่งนู้น แล้วทีนี้กับฝั่งนี้ สองฝั่ง ทางเข้าอยู่สองฝั่ง ซัม สูง สงกรานต์ซ้ำ มวนกุบมวนกุบ จอดเสร็จปุ๊บก็คือไฮโดรลิกขึ้นตรงข้านตรงกลาง เพิ่นเฮ็ดไว้ดีเนาะ มาแลนเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบเทิบเทิบ โอ้ ปลาหมึก อันนั้นของเล่นปลาหมึก สไลเดอร์ ชิงช้าสวรรค์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างริม เอ็มร้อยห้าสิบ ปลาหมึกย่าง อ๋อ นี่ทางเข้า นี่ทางเข้าอีกทางหนึ่ง เราสามารถเข้า พ่อ รถหลวงปู่เสือไหมมะรถหลวงปู่เสือไหม ไม่ใช่ไหม
ป้ายแดงไหม
บ่แม่นดอก แต่ว่ามีพระ บ่แม่นเล่าดอก
เสือป้ายแดง
ตี บ่แม่นดอกเพราะว่า อ๋อ ป้าเพิ่นมาเบิ่งหมอลำ ขอนแก่นไม่ใช่ โอเค อลิสมาแล้ว อลิสอยู่ในรถ <laughs> ร้อนเหรอ นั่งตากแอร์เหรอ นั่งตากแอร์เหรอ
นั่งติดแอร์ค่ะ
นั่ง <laughs>
กำลังดูคลิปกันพ่อนนท์เมื่อคืนนี้ไง
อ๋อ สวยมากเลย
ก็เลยเวลานั่งดูก่อนแล้วก็ลงไป
แมน ตอนนี้มันเอา
จ้า
เอาแห้ง นี่คือหยัง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นสมิสกรนะคะ